ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ โดยคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะพูดในหัวข้อของทฤษฎีการส่งถ่ายกำลังไฟฟ้าสูงสุด หรือ Maximum Power Transfer Theorem ผู้สอนนาย Nitikorn เตวิพัฒน์ หรือครู Ben นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับ มีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง บอกหลักการทฤษฎีการส่งถ่ายกำลังไฟฟ้าสูงสุดได้ ข้อที่สอง อธิบายทฤษฎีที่สอดคล้องกับการแก้ปัญหาวงจรไฟฟ้า ด้วยทฤษฎีการส่งถ่ายกำลังไฟฟ้าสูงสุดได้ ข้อที่สาม คำนวณหาค่าต่างๆในวงจรไฟฟ้า โดยใช้ทฤษฎีการส่งถ่ายกำลังไฟฟ้าสูงสุดได้ ทฤษฎีการส่งถ่ายกำลังไฟฟ้าสูงสุดนะครับ ก็คือการส่งถ่ายกำลังไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไปยังโหลด ให้ได้รับกำลังไฟฟ้าสูงสุด โดยทฤษฎีนี้นะครับจะนำไปใช้งานมากนะครับในระบบสื่อสาร การโทรคมนาคม และเครื่องขยายเสียงวิทยาลำโพง หลักการก็คือเมื่อความต้านทานภายในของแหล่งจ่ายนั้นมีค่าเท่ากับความต้านทานของโหลด ก็คือภาพทางซ้ายมือใช่ไหมครับ ก็คือความต้านทานภายในของแหล่งจ่ายก็คือ R internal นะครับ มีค่าเท่ากับ อาร์ แอล นั่นเอง นะ ซึ่งนะครับ วงจรทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ก็จะมี ลักษณะนะครับคล้ายกันกับวงจรสมมูลเทเวนินนะครับ ทางด้านขวามือเลยนะครับ หรือพูดได้อีกนัยหนึ่งว่านะครับ การส่งถ่ายกำลังไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไปยังโหลดนั้นนะครับ จะมีค่าสูงสุดได้ก็ต่อเมื่อความต้านทานของโหลดนะครับ หรือ อาร์ แอล เนี่ยมีค่าเท่ากับความต้านทานเทเวนิน หรือความต้านทานภายใน internal นั่นเองนะครับ อ่านะครับ จากหลักการเมื่อสักครู่นะครับ โดยกำลังไฟฟ้าโหลดเนี่ย หรือว่า พี แอล นะครับ กำลังไฟฟ้าโหลด จะมีค่า สูงสุดก็ต่อเมื่อ อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ R Thevenin หรือ อาร์ แอล นะครับ จะมีค่าเท่ากับ R internal นะครับ หรือ R ภายในนะ ซึ่งจากตารางนะครับ เราสังเกตเห็นได้ว่ากำลังไฟฟ้านะครับ ที่มีค่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ และ อาร์ แอล นะครับ อยู่ที่ เก้า โอห์ม ซึ่งตรงกับหลักการที่เรากล่าวมาเลย และนะครับ เมื่อเรานำ ค่านะครับจากตารางนะครับ มาเขียนลงในกราฟนะครับ โดยให้ค่าความต้านทานโหลดนะครับ อยู่ในแนวแกน x นะครับ และค่ากำลังไฟฟ้านะครับ อยู่ในแนวแกน y เราก็ได้เส้นกราฟดังนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าค่ากำลังไฟฟ้าที่ปรากฏขึ้นที่ อาร์ แอล นั้นนะครับ จะมีค่าเท่ากับกำลังไฟฟ้าสูงสุด เมื่อความต้านทานโหลดนั้นมีค่าเท่ากับความต้านทานของเทเวนินก็คือ เก้า โอห์มนั่นเอง ซึ่งค่านี้นะครับจะมีค่าเพียงค่าเดียวเท่านั้นนะครับ และในขณะที่ โหลดนะครับ ความต้านทานโหลดเนี่ย อาร์ แอล เนี่ยมีค่าน้อยหรือมากกว่า ความต้านทานเทเวนินนะครับกำลังไฟฟ้านั้นก็จะลดลง ตามนั่นเองเห็นไหม อ่าเมื่อเป็นไงกำลังค่าของความต้านทานโหลดนะครับมีค่าอยู่ที่เจ็ดโอห์มกำลังไฟฟ้าลดลงไหมครับลดลง อ่าและความต้านทานอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดโอห์มเป็นไงครับ กำลังไฟฟ้าลดลงไหมครับลดลงนะครับ สรุปได้ว่านะครับกำลังไฟฟ้าสูงสุดนั้นนะครับจะมีอยู่ที่ค่าค่าเดียวเท่านั้นนะครับอยู่ที่ เก้าโอห์มนะครับหรือความต้านทานเท่ากับความต้านทานเทเวนินนั่นเอง อ่านะครับ ทฤษฎีนะครับที่สอดคล้องกับการแก้ปัญหาวงจรด้วยทฤษฎีการส่งถ่ายกำลังไฟฟ้าสูงสุดนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ amplifier นะครับหรือเครื่องขยายเสียงในกับลำโพง เมื่อเราต้องการเนี่ยต่อลำโพงนะครับ เข้ากับ amplifier นะครับและให้ลำโพงตัวนี้นะครับมีกำลังไฟฟ้าเนี่ยสูงสุด เราทำไงครับเราก็ทำให้ R L ใช่ไหมครับ R L คือ R load นะครับ มีค่าเท่ากับ R in ใช่ไหมก็คือ R ภายในนั่นเองอ่ะซึ่งไปดูที่ภายในของตัว amplifier มีอะไรบ้าง เป็นไงครับ มันก็จะมี element หลายตัวเห็นไหมครับมีทั้งค่า R ค่า L ค่า C เนี่ยอยู่หลายตัวใช่ไหมครับ ซึ่งนะครับการแก้ปัญหาวงจรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องใช้หลักการของ ทีเวนินเนี่ยเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับก็คือการแปลงเนี่ยวงจรแบบนี้นะครับให้เป็นวงจรสมบูรณ์ทีเวนินนั่นเองนะครับอ่าพอเราได้วงจรสมบูรณ์ทีเวนินปุ๊บนะครับ เมื่อ อาร์ แอล เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ R ทีเวนินนะครับ เราก็จะได้ค่ากำลังไฟฟ้าสูงสุดมานั่นเอง ซึ่งภายใต้เงื่อนไขนี้นะครับ เรามาวิเคราะห์สิครับว่าจากสมการนี้ครับก็คือ ไอ แอล เนี่ยมีค่าเท่ากับ U ทีเวนินส่วนด้วย R ทีเวนินบวกกับ อาร์ แอล นะครับ และเมื่อภายใต้เงื่อนไขก็คือ อาร์ แอล เท่ากับ R ทีเวนินใช่ไหมดังนั้น อาร์ แอล ตรงนี้นะครับก็คือ R ทีเวนินนั่นเอง มันคือค่าเท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จะได้สมการใหม่ว่านะครับ U ทีเวนินส่วนด้วยสองคูณ R ทีเวนินเท่ากับ ไอ แอล นะ อ่ะและจากสมการหากำลังไฟฟ้านะครับก็คือ พี แอล เนี่ยเท่ากับ ไอ แอล กำลังสองคูณกับ อาร์ แอล และเมื่อ อาร์ แอล นะครับเท่ากับ R ทีเวนิน อ่ะเปลี่ยนเป็น R ทีเวนินนะครับ และ ไอ แอล ตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับ ตรงนี้นะครับก็คือ U ทีเวนินส่วนด้วย สองคูณ R ทีเวนินนะครับแล้วก็แทนค่าเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะได้ U ทีเวนินนะครับส่วนด้วย สอง R ทีเวนินกำลังสอง คูณกับ R ทีเวนินและเมื่อเรา ในวงเล็บนะครับเราทำให้เป็นกำลังสองนะครับคูณออกมาปุ๊บนะครับเราก็จะได้นะครับ U ทีเวนินกำลังสองคูณกับ R ทีเวนินส่วนด้วยสี่คูณ R ทีเวนินกำลังสองนะครับและสังเกตได้ว่า R ทีเวนินนั้นมันตัดกันได้นะครับเราก็ตัดกันเลยนะครับ เราก็จะได้สมการนี้ขึ้นมาครับก็คือ พี แอล X นะครับจะมีค่าเท่ากับ U ทีเวนินกำลังสองส่วนด้วยสี่คูณทีเวนินนั่นเองสมการนี้นะครับก็คือการหาค่ากำลังไฟฟ้าสูงสุดของโหลดนั่นเองนะครับโดยใช้ทฤษฎีของเทเวนินเข้ามาช่วยนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปคำนวณนะครับ สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ จากวงจรจงคำนวณหาค่าดังต่อไปนี้นะครับกอไก่หาค่าความต้านทานโหลด ขณะที่ได้รับกำลังไฟฟ้าสูงสุด ขอไข่หาค่ากำลังไฟฟ้าสูงสุดที่เกิดขึ้นที่ตัวต้านทานโหลดนะครับ อ่ะ จากวงจรนี้นะครับมาเป็นวงจรซับซ้อนใช่ไหม ใช่ไหมมันมี R ภายในหลายตัวเลยเนี่ย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม เนี่ยก็คือ R ภายในใช่ไหมครับเราก็ต้องทำการทำไงครับ ทำให้เป็นวงจรสมมูลเทเวนินก่อนใช่ไหมครับโดยการ ปลด อาร์ แอล ออกนะครับอ่าเราจะได้วงจรนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ทำการหาแรงดันเทเวนินนะครับ ตรงจุดระหว่าง A กับจุด B นะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ แรงดันเทเวนินนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ยู เอส นะครับ คูณกับ อาร์ สอง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง อ่ะซึ่งสมการนี้ก็คือการแบ่งแรงดันใช่ไหม คือหาค่าแรงดันไฟฟ้านะครับที่ อาร์ สอง นั่นเองที่ตกคร่อม อาร์ สอง อ่ะ อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็แทนค่าออกมานะครับ ดังนั้นนะครับ U เทเวนินนะครับ จุดนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หก โวลต์นั่นเอง ต่อไปครับเราได้แรงดันเทเวนินแล้วนะครับ ต่อไปเราก็หาค่า R เทเวนินนะครับ ซึ่งการหาค่า R เทเวนินนั้นนะครับ เราก็ต้องทำการช็อตแหล่งจ่ายนะครับ หรือช็อต ยู เอส ของเรานะครับ อ่าเราก็จะได้วงจรนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเรานะครับก็ทำการหาค่านะครับ ความต้านทานระหว่างจุด A และจุด B นะครับ โดยการมองเข้าไปนะครับโดยการมองเข้าไปเนี่ยเอาตาเนี่ยมองเข้าไป นะครับ ในมองเข้าไปณจุดนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า R เทเวนินนะครับ จะมีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เนี่ยขนานกัน และบวกกับ อาร์ สาม ก็คืออนุกรมกับ อาร์ สาม นั่นเอง อ่าเราแทนค่าออกมานะครับ R เทเวนินเราครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ โอห์มนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้เราได้ค่ามาแล้ว R เทเวนิน U เทเวนินนะครับ เราก็สามารถนำไปเขียนวงจรสมมูลเทเวนินได้ยังครับ เราก็ไปเขียนได้แล้วนะครับ อ่าเราเขียนได้ดังนี้นะครับ พอเราหาเขียนได้ปุ๊บนะครับ ข้อกอไก่เขาถามอะไร ข้อไก่เขาถามว่า นะครับ หาค่าความต้านทานโหลดขณะที่รับกำลังไฟฟ้าสูงสุด ซึ่งจากหลักการนะครับ เขาบอกว่ายังไงครับ ก็คือกำลังไฟฟ้าที่กำเนิดสูงสุดเนี่ยก็ต่อเมื่อค่าความต้านทานโหลดนั้นเป็นไงครับ มันมีค่าเท่ากับค่าความต้านทานเทเวนินนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ข้อกอไก่นี้นะครับ ก็ตอบว่า ความต้านทานโหลดมีค่าเท่ากับความต้านทานเทเวนินก็คือ สี่ โอห์มนั่นเองเป็นคำตอบนะครับกอไก่ นะเสร็จแล้ว ต่อไปครับ ข้อขอไข่ ครับขอให้หาเลยครับ หาค่ากำลังไฟฟ้าสูงสุดที่เกิดขึ้นที่ตัวต้านทานโหลดนะครับนะจากสมการสักครู่จำได้ไหม ก็คืออะไรนะ พี แอล max ใช่ไหมครับ เท่ากับ U เทเวนินกำลังสองส่วนด้วย สี่ R เทเวนินนะครับ อ่ะแล้วก็แทนค่าลงไปเลยครับ U เทเวนินเท่ากับ หก โวลต์นะครับ และ R เทเวนินนะครับเท่ากับ สี่ โอห์มนะครับ เราคิดออกมาปุ๊บนะครับ ดังนั้นกำลังไฟฟ้าสูงสุดที่เกิดขึ้นกับโหลด อาร์ แอล นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า วัตต์นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบนะครับขอไข่เสร็จแล้วนะครับง่ายๆ สรุปนะครับ ทฤษฎีนะครับการถ่ายโอนกำลังไฟฟ้าสูงสุดนี้นะครับ หลักการของมันก็คือเมื่อตัวต้านทานนะครับ เออขอโทษครับ หลักการของมันก็คือเมื่อความต้านทานภายในของแหล่งจ่ายนะครับ มีค่าเท่ากับความต้านทานของโหลด แต่ในบางครั้งนะครับ การส่งถ่ายกำลังไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยจากแหล่งจ่ายไปยังโหลดนะครับ จะต้องผ่านตัวต้านทานต่างๆนะครับ หลายตัวซึ่งเราสามารถหาค่าได้โดยการนำเอาทฤษฎีของเทเวนินเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์วงจร และเมื่อนะครับเราได้วงจรสมมูลเทเวนินแล้วนะครับ ก็สามารถหาค่าความต้านทานของโหลดได้ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับความต้านทานเทเวนินนั่นเอง ดังนั้นนะครับ การที่จะเกิดกำลังไฟฟ้าสูงสุดที่โหลดนะครับ ก็ต่อเมื่อค่าความต้านทานของโหลดนั้นมีค่าเท่ากับค่าความต้านทานเทเวนิน หรือ อาร์ แอล นะครับจะมีค่าเท่ากับ อาร์ เทเวนินนั่นเอง อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับในเรื่องของการส่งถ่ายกำลังไฟฟ้าสูงสุดนะครับ หรือ Maximum Power Transfer Theorem นะครับ หากใครนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถทิ้ง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ